นี่พี่น้องเอ้ยเนาะชุดยังชีพชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย
กระโปรงเมียน
มีข้าวมีหยังแล้วอยู่หั่นน่ะเอ้ยเด้อ
เสือ
เครื่องอยู่เครื่องกินนั่นแหละพี่น้องไปแลกแป้งนัวเนาะ ครบหมดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เสื้อผ้าหาเรื่องเบิ่งเด้อ มันมีหลายหลายมีหลายเนาะ มีตัวใดใส่ได้ก็ใส่
ดีลูก
ดีบ่จักนี่ อ๋อจะว่างามบ่จักพวกนี้เสื้อแซมซ้ำพี่น้องเอ้ย
หอนใหญ่
ใส่เลยฮะ
ใช่เบิ่งเอ้ยเพิ่นนี่
ใส่ บ่ใหญ่ได้หลายบ่ใหญ่ได้ทรงมันเป็นจังซี่ยืนเบิ่ง
ยกขึ้น
<laughs> ยืนเบิ่งอยู่ห่ะไอ้เด้
พับกันในละคอแต่งดีลูก
เออ
ก็ใช่แหละ
เออ
ได้แล้วเด้
แต่พอดีอยู่ได้แหละเนาะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนเดินทางเข้ามาบ้านนาสว่างพี่น้องเนาะเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนได้เดินทางเข้ามา หาครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นครอบครัวของเอื้อยนางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ซึ่งตอนนี้ทางบ่าวต้าเพิ่นก็กำลังสร้างหรือว่าปลูกเรือนปลูกชานให้เพิ่นอยู่ตอนนี้นะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าแต่โดนๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าทางบ่าวแสนบ่ได้เข้ามาเนาะเยี่ยมมายามทางครอบครัวของเพิ่น มื้อนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะได้เข้ามา กับทางบ่าวต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นครอบครัวเพิ่นแล้วก็มี เสื้อผ้าแล้วก็ชุดยังชีพแหน่มาฝากมาตอนเพิ่นมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางบ่าวแสนเองก็บ่ได้มาแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาแวะเวียนเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าแต่โดนเติบพี่น้องเอ้ยเนาะมา ฮอดมาถึงมื้อนี้ก็ถือว่าเพิ่น ได้เฮือนได้ชานใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เนาะที่ว่าเมตตาทางครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเพิ่นก็อาศัยอยู่เฮือนหลังเก่านั่นก็ป๊าดโต ผ่านฟ้าผ่านฝนมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิ ได้เฮือนได้ชานใหม่อยู่ไปซี่กับพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ ใจดีเนาะที่ว่าเพิ่นได้เมตตาของครอบครัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็เข้าไปร่วมชมกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโทพี่น้องเอ้ยถือว่าบ่ได้มาแต่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่ามี ความเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย มีเฮือนมีชานหลังใหม่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะดังบ้าใหญ่เลย ปาโทพี่น้องเอ้ยเนาะ การเดินทางเข้ามากับทางบ่าวต้าเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้มาแต่โดนทางบ่แซนก็โอ้อันนี้เพิ่นต้ม ขี้เหล็กบ่นี่เนาะปา
กินเที่ยงพุ่นได้บ่แสนเอ้ยนั่นน่ะ
โท มันสิบ่แห้งคาหม้อก่อนบ่นี่เนาะ
แล้วเดี๋ยวว่า
<laughs> สวัสดีเด้อเนาะ เออพี่น้องเอ้ย
ดำทุ่มอยู่บ่อยู่
เนาะ มีแต่เนื้อผักขี้เหล็กเลยอันนี้เนาะ เออโตพี่น้องเอ้ย
ไปก็สิเบิดเพราะไผแหละ
มันจะว่าเปื่อยแล้วจักกันเนาะ
ว่า
ได้แล้วบ้างสิเนาะ
แม่น
<laughs> ปาโตมาบัดนี้รถเฮือนหลังบักใหญ่บัดนี้เนาะว่าตา ปา
ถือว่าคักกว่าเก่า
พี่น้องเอ้ย ได้แล้วอันนี้ฮอดไปฮอดไสแล้วอันนี้ว่าตา
นี่นั่นบ่
โดย
คือเว้าแล้วบ่แซนนี่ถ้าว่าแล้วก็คือยังบ่แล้วอะนะ
แล้วก็คือบ่แล้ว
แม่น
ในใดเนาะบาดนี้คือว่าจังซั่น
ยังขาดผ้ามัน
<laughs> อ๋อขาดผ้าบ่
ขาดผ้า แต่ว่าคือว่าแหละ
ขาด ผ้านี่คือได้แบบมีงบแล้วบ่หรือว่าขาดในตลาดบ่หรือว่าขาดแบบ
ขาดในตลาด
อ๋อขาดในตลาดบ่
ตลาด แม่น
นึกว่าขาดแบบยังบ่ทันได้มีงบเข้ามาซี้นะ
บ่เนาะคือ
มีเข้ามาแล้วงบอันซื้อผ้าเนาะ
ทางเพิ่นก็ยังบ่ได้ฝากมาดอกแต่ว่าเพิ่นรับแล้วซี้นะ
อ๋อเพิ่นรับแล้วผู้ใหญ่เพิ่นรับแล้ว
แม่นเพิ่นว่าเพิ่นรับ เพราะว่าผ้าก็16แผ่นนะ
จัก เม็ดคูณจักเม็ดอันนี้ว่าตา
บ่ตาก็ได้ถามช่างเพิ่นเพิ่นก็บ่จักคือกัน
สร้างว่าแต่สร้าง อัน
แบบว่า
รุ่นไรพี่น้องเอ้ยเนาะ
ช่างแบบเอื้อยน้องช่วยกันซี้นะ
อ๋อสร้างกะเอาบ่
กะเอาถามอ้ายเพิ่นใหม่อีกเด้อ
<laughs> เบิ่งนี่ก็ประมาณ4หรือว่า5เนาะ
สังกะสีนี่ก็ ยังให้บ่าวต้าไล่มาให้นี่ล่ะ ฮู้แต่ว่า3เมตรน่ะบ่ฮู้จักฟุตแต่ว่า
ถือว่า มุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
มุงแล้ว
ไม้เครื่องนี่พอเบิดแล้วบ่บัดนี้หรือว่าแนวใดนี่
ถามเอื้อยเพิ่นน่ะพอเบิดแล้วแต่ว่าแม่แป้นน่ะคือยังบ่เห็นใช้แต่ว่าเพิ่นว่าพอ เพิ่นสิเอาแป้นเก่าเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใดหั้นนะ
อ๋อ อ๋อเพิ่นว่าแป้นนี่พอแล้ว
แต่เอื้อยเพิ่นว่าพอแล้ว แต่ว่า พอบ่พอก็ส่ำเฮ็ดนำกันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ไทสร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่ได้มาพักผ่อนเพิ่นว่ามื้อนี้
อ๋อพักผ่อนบ่
แต่ว่าค่าสร้างนี่ก็ เพิ่นว่าเพิ่นสิรับอยู่บ่แซนเด้กับอันค่าไม้กระจะส่วนที่เหลือนี่ยัง
อ๋อค่าสร้างยังบ่ทันก็ยังบ่ทันได้
ได้ฝากมาคือกัน
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิ
แบบว่าเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นรับแล้ว
เพิ่นรับ เนาะ
อ๋อมีแต่ว่าเราเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วก็เพิ่นสิ
ค่าสร้าง2 ล้าน5
มาฝากมาให้จ่ายเนาะ
แม่นๆ หรือว่าเพิ่นสิมีแผนต่อเติมเกาะไปออกจั่งใดก็ทันมันรู้ตัวนี้ฮะ
คือเห็นมีโชงมีเสาอีกเนาะ
แม่นยัง 3 เสาเพิ่นว่าเพิ่นสิเกาะ
3 ต้นพู้น เพิ่นสิก่อไปทางใดเอ่ยเนาะ
คือได้ยินก็เว้าว่าไปทางนั้นได้บัดนี้
พุ่นบ่ ไปพุ่นบ่บัดนี้น่ะ
แม่นยัง3เสาเด้เพิ่นสิเกาะออกไป
แบบอันนี้น่ะเพิ่นเสาซิวนี่เพิ่นหาเองเพิ่นเบิดเลยบ่นี่
แม่นไม้ทุกอย่างเพิ่นหาเองเพิ่นเบิดไม้ปุ่มไม้แป้นนำนี่มีแต่บ่ต้าน่ะ
อ๋อ
จ่ายเงินให้เพิ่นซื่อๆเนาะผู้ใหญ่เพิ่นช่วย
บ่แล้วก็เสานี่ เฮาก็ได้ซื้อบ่หรือว่าใดๆหรือว่าบ่ได้
บ่เอื้อยเพิ่นซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เอื้อยเพิ่นหามาเบิดแล้ว
มีแต่ว่าเป็นบางส่วน
เป็นบางส่วน
ช่วยเพิ่นช่วยเข้ามาต่อเติมเป็นบางส่วนเนาะ
แม่นอย่างเช่นสังกะสีนี้แล้วก็
แบบว่าบ่ได้แบบหมดทั้งหลังเบิดหลังเลย
แม่นเพราะว่า บ่ได้เริ่มต้นแต่แบบ ที่แรกอะนะบ่แซนเนาะ มีค่าไม้บ่แซนค่าไม้เส้นนี้
นี่บ่
สังกะสีนี้แล้วก็ค่าผ้าไม้กระจาดแล้วก็ค่าสร้าง
ค่าสร้างอ๋อ
เป็นเสามันบ่เป็นนี่มันบ่นี่แม่นของเอื้อยเพิ่นหามาแต่ที่แรกพุ้นหั้นนะ
โดยก็ถือว่า เครื่องบัดพอบัดนี้เนาะ
แม่น เครื่องบัดขาดในตลาด ผ้าไม้กระจาดมันน่ะ
โดย โดย เอา ซั่นเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะ
แม่น แต่ว่า
ค่อยเฮ็ดไป ต่อเติมไป
อีกเด้อ อันไม้แป้นนี่
นี่บ่ ตัวนี้บ่
ไม้แป้นคือว่ายังกึ่งๆ อยู่
พี่น้องเอ้ย หรือว่าเพิ่นยังทันได้มา เพิ่น
นั่นแหละ จังว่า
ทันได้มาใช้บ่
บ่ หรือว่าจังใด แต่ว่าบ่ต้าจ่ายไปแล้ว อันค่าแป้นเพิ่นน่ะ
อ๋อ หรือว่าเพิ่นยัง บ่ เพิ่นเอามาเฮาได้พอเทื่อกะ
เออ แต่ว่า
อ๋อ ลบก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ ยังข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้เซาแล้วส่ำนี้ก็เนาะ
โอ้ย คักแล้ว
เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด
กว้างเติบเลยเนาะว่าตาเนาะ
10 แม่น กว้างเติบอยู่ อันนี้นะคูณ อันยังคูณหยังก็อ่ะ 4 ประมาณ 4 คูณ 5
อ๋อ 4 คูณ 5 บ่ อ๋อ 4 คูณ 5 พี่น้องเอ้ยเนาะ
4 คูณ 5
อ๋อ โต โอ้ ว่าตา ยังอันนี้ผลึกแท้เนาะ
ของกินเพิ่นน่ะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ทงอันนี้เนาะ
เดี๋ยวสิหลายเด้อ
บ่ได้เข้ามาแต่โดนพี่น้องเอ้ย มาแต่เก่านี่ขึ้นไปเทิงแถวนี้ โอ้ย ข่อยบาดเสียวนำแท้ๆ ได้แถวนี้นะ
โอ้ย เบิ่งบ่ได้ว่าแต่เก่า เดี๋ยวนี้คือกันนี่ จักบ่นี่
<laughs> โอ้ย เนาะ เออ พี่น้องเอ้ย ผมเนี่ย
จักสิโลม จักสิหยังมื้อใดแหละ
แฮงลูกน้อยหลายคนนำเนาะ
โอ้ย
ย่างมาค่ำคืนนี่ห่วย ซุบลงไปนี่ ป๊าโธ่ พี่น้องเอ้ย
ไม้นี่ก็เบิ่งนี่บ่แซ่น
<laughs>
ร้อยเลย
เออ เนาะ
หนักแน่นี่ค่ำเลย
เนาะ
ค่ำ เอา ทึกอยู่
ให้ดอกบัดนี้เพิ่นได้เฮือนใหม่เลย มีแต่เฮาม้างออกมาบัดนี้เนาะ
แม่น
ตัวใดมันดีก็เก็บไว้ต่อเติมเฮือนต่อไปอีก พี่น้องเอ้ย
โดย เว้าแล้วเพิ่นสิก่อออกไปแบบใด เพิ่นสิก่อออกไปแบบใดก็ท่านฮู้
ยังอันนี้ก๊อกน้ำมันบ่นี่
มันยังบัดใช้นี่ก็ถอดปุ๊ดออกแล้วบ่นี่ ป๊า
ลองอยู่บ่ตา
เสียบทันบ่วะ
เฮ้ย มัน เฮ้ย
เสียบทันบ่ นี่
เฮ้ย ดีจักเลย
ว้าย
โอ้ย
จากโลด
พอเอาไปเอาปากโต้งกันแล้วสิบ่นี่
โอ้โห มันก็แบบ
โอ้ย
ถิ่มน้ำพร้อมแล้วนี่
เนาะ
ถิ่มก็กินช่ำกันเด้เนี่ย
บ่ มันก็มีก๊อกอยู่เลย
มี
ก๊อกเขา
5,000 กีบ
เออ เนาะ
แต่ว่า คือว่าได้ทางนี้สิมีขายหรือบ่นะ
ต้องเข้าในเมืองพุ้นแหละเนาะ
นำบ่อนเพิ่นขายตุกน้ำเนี่ย
โต้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ซื้อใช้อยู่ ก๊อกหนึ่ง 5,000
ถือว่าบ่ได้มาแต่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะ ปีที่แล้วนี่ก็ได้ซื้อดินซื้อหยังให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ผ่านมา
แต่ว่าเท่าที่บ่ต้าว่า 5,000 นี่แหละบ่แซ่น
แม่น ประมาณ 5,000 เนี่ย แต่ค่าหม่องใดก็ นี่ นี่ ลักนี่เนาะ
บ่ลักนะ
ฮะ
ลักขาวๆ
ลักขาวมันไปพุ้นเนาะ ไปพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็โอเคอยู่เนาะ พอได้อยู่ได้เซาอะนะ
อยู่ได้ส้น
โดย โดย
แป้นใช่ดีคักเลยบ่แซ่นเลยถามนี่
ฮะ โอ้ คันได้ไปแป้นใส่มันก็เบิดแล้วอะเนาะ มันก็สุด
บ่ทันมีได้บ่แซ่น ได้แต่ว่าถ้าว่าได้ไปแป้นนี่โอเค
แป้นผาก็มันก็หลายเติบอยู่ ประมาณ
50 แผ่นบ่พอข้อยว่า มันหลายด้านเนาะ หรือว่าพอ
บ่ฮอดหา บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่
เอาอัน ถ้า50นี่ก็อยากพอเลยนะ บางเทื่อก็ 30 ก็จักว่าพอจักว่า
โอ้
คือว่ามันสูงเนาะ
โอ้ บัด เอ้า สมมุติว่าไล่ข้างละ 10 เนาะ อย่างไล่ต่ำไว้ 10 20
เพราะว่า
30
มัน 4 เมตรเด้ แผ่นไม้นะ แป้นนะ มัน 4 เมตร
ระดับ 50 พู้นแหละ
50 แป้นเนาะ เฮือนแม่แต่ เฮือนแม่แอ ข้อยซื้อจักแม่นเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
บ่ฮอดบ่ 50 เฮือนแม่แอใหญ่แล้ว
ประมาณ 60 หนึ่งได้บ่ตาย
เออ อันแสดงว่าบ่ฮอด
มันบ่ฮอดพุ้น <laughs> มาเฮาใส่แท้มันก็ไวอยู่ได้ บางเทื่อเฮาขึ้นไปนี่ก็
คือเว้าได้เนี่ยเนาะ สมมุติว่าไล่แป้นแบบนี้เนาะ
แม่น สอง จะวัดเอาโลดแล้วหน้ามันน่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อ้าว โอ้ย อันเนาะ ขึ้นไปมันก็ห้องหนึ่งเลย
ห้องหนึ่ง 10 มันยาวพุ้นได้บาดนี่ 4 เมตรบาดนี่ 4 เมตรแต่เพิ่นนั้นมันจะตกผู้ฮะ
บัดเฮาบัดบ่ได้ใส่คุ้งบัด
เออ
ใส่ฮอดแต่หั้น
ฮอดแต่นี่แล้วนี่ ฮอดแต่หม่องสิยัว เอ้ย หม่องอัน อิหยัง ข้อสองบ่
สอง
ข้อสองนี่เนาะ เออ เอา ก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นแหล้วเนาะ ว่าตาเนาะ
โดย โดย
เออ เบิ่งโอลมกับทางเอื้อยเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยังจำชื่อได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเนาะ บ่ได้มาแต่โดนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใด อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ <laughs> โอ้ โต จำบ่แสนได้อยู่บ่นี่ <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ โต ได้เฮือนใหม่ไปเลยบาดนี้เนาะ มาอีกบาดนี้ เป็นจั่งใดอีหล่า ป๊าโต คือพากันทาปากแดงคักแท้อันนี้ <laughs> พากันไปเที่ยวไสอันนี้ เออ
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปทางใดบ่ โอ้ ใหญ่แล้วผู้น้อยนี่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย คือพ่อคักแท้ <laughs> เพิ่นชื่อว่าจั่งใดก่อนเอ้ย
ท้าวโต้
ฮะ
ชื่อโต้
ชื่อโต้
โดย
ชื่อโต้เนาะ พี่น้องเอ้ย ผู้นี้เพิ่นชื่อหยังเกาะ อันบ่แสนลืมเลย
ชื่อนิง
ฮะ
น้อง
นิง น้องนิง เออ ใหญ่เบิดจุคนแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
บ่ได้มาแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> พากันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซะ เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้เอ้ย
อยู่เบา บางมื้อก็ไปหาขุดหอย บ่ได้ไปแล้ว ยากเฮ็ดเฮือนแล้วก็อยู่
บ่ได้ค่อยไปเนาะ
แหละ
เออ แต่เก่าก็ไป
ไป
ไปขุดหอยบ่ หอยหยังอะนะ
หอยเดือแหละ
เออ เอ้ย อันหนีบใส่นั่นเด้อ ไม้ตัวลุ่มนะ อันหนีบใส่คือกันเด้อ <coughs> เป็นจั่งใดคุณหอยเรือบ่
โดยหอยเดือ
เออหอยเรือแบบอันนี้บ่เอาตามโพนตามหยังนี่บ่
โดย
ได้อยู่บ่ไปแต่เก่ากะ
แต่เก่าก็ได้อยู่ช่วงนี้ก็บ่อยากปานใดแหละ
เออ ช่วงนี้บ่ค่อยปานใดช่วงนี้เนาะ
โดย
เป็นจั่งใดคนหาหลายบ่
คนหาหลาย
เอามาขายได้ใดน่ะ
ขายเป็นโล
ขายเป็นโล
ขายในบ้านนี่โด
โลหนึ่งเท่าใดเนี่ย
โล30,000นี่
ว่าหันโลง30เดี๋ยวนี้ขึ้นแล้วหอยโลง 40แล้ว
โล อ๋อ
มันเพราะว่ามัน
เดี๋ยวนี้
อ๋อ
หาบ่ได้เด้
มันยากเนาะ
โดย
หายากกว่าเก่าแหละพี่น้องเอ้ยขุดไปตามโพนตามหยังนี่แหละเนาะ
บ่ได้
โดย
โดย
โดยก็พอได้อยู่เนาะแต่ว่ามันก็สิยากแหน่พี่น้องเอ้ย
โดยพอได้กิน
ไกลบ่ไปแต่
โอ้ไกลเลยบ่าว
ละมื้อ เออ
ไกลอยู่ เขาแต่ใกล้ๆมันบ่มีแล้ว
โดย
ต้องไปไกล
<laughs> ไปหาขุดมาขายเนาะ
โดย
บ่ได้ซื้อข้าว
โดย
บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจั่งใดแต่ปีบางหนึ่งนี่ได้บ่ได้นั่นบ่บ่ได้ไปหารับจ้างมา นั่นบ่
ไปแล้วรับจ้าง
อืม
บ่ได้อยู่เลยบ่าวเอ้ยก็จะจ้างดำนาโลกาก็ไปแล้วบ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่ <laughs> ก็เพิ่นเอาข้าวให้อยู่บ่หรือว่าเอาเงิน
<laughs> ปะ เอาเงินให้
เอาเงินเนาะ อื
โดย
ม
เพราะว่าทั้งพี่ก็เจ้าจ้างแพง วันละแสน 130,000
โอ้อยู่แถวนี้น่ะบ่
โดย รถก็เจ้ามาเอา โลกามัดหนึ่ง2,000
อืม
สองคนก็ได้ อยู่พอได้ซื้อข้าวกิน
บัดนี้ช่วงนี้มันก็คือว่าแล้ว บ่ได้ไปหาคนมันบ่ช่วงนี้บ่ได้มีไผปลูกมันบ่แถวนี้
มีอยู่แต่ว่าเขาบ่ค่อยได้จ้าง
บ่ค่อยได้จ้างบ่เพิ่นแบบเฮ็ดเอาเองนะว่าแล้วก็เนาะ
โดย เฮ็ดเองครับ
บ่ว่ามันบ่หลาย
เออ
พอแต่ขุด อันซื่อๆคันมันก็เจ้าบ่ได้จ้างในปีกายยังก็เจ้ายังจ้างขุด
อื
ปีนี้มันบ่หลาย
ม โดยเป็นบางปีเนาะ
โดย
อืมโดย ถือว่ามาอีกวันนี้ก็ได้เรือนใหม่พี่น้องเนาะทางวัดตาเพิ่นเป็นผู้ดำเนินการให้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ามุงหยังเรียบร้อยแล้วสร้างบ่มามื้อนี้เนาะ
โดย
โดยพักผ่อน
สร้างเพิ่น
อืม
เอามันไปขายกับในเมืองพู้นแหละเพิ่นว่า
อ๋อประมาณอีกจักมื้อจั่งสิแล้วนี่
กับมื้ออื่น
นี่ก็คันเพิ่นมาแต่รอบแรกนี่ก็ได้มุงแล้วแหละบ่าว
อืม
คันเพิ่นได้มานะ
อ๋อเพิ่นเท่าใดอันจ้างเพิ่นเฮ็ดนี่ค่าสร้างนี่
ว่าเพิ่นหา2 ล้าน 5โดย
2,500,000 บ่ อ๋อ ต่างช่วยกันเพิ่นก็เนาะ
โดย
ถือว่ามุงเรียบร้อยแล้วยังแต่ใส่ผ้า
โดย
กับมันไม้แป้นเนาะ
โดย
ไม้แป้นได้ซะคือจั่งใดคือยังบ่ทันได้
พอ
ไม้แป้นก็ยัง8แผ่นจักสิพอหรือบ่พอแต่พอได้ต่อได้บ่าว
ใช้ไม้แป้นอยู่ไสไม้แป้น
แป้นเด้ปูไว้บ่นอนอยู่ทางในนะ
ไส
แป้นอยู่ในผู้อยู่เทิงเฮือน
อยู่เทิง
แป้นอยู่พู้
โดย
โดยหาเขา
เพราะ
อ๋อ
ไปปูอยู่ใน
ว่าก็ได้ม้างอันได้ถอดเป็นปองหั้นนะมันปูนอนอยู่
อืม อืมเอาคือสิเอาตัวอยู่หันมาใส่ เอาปูนอนบ่มันเป็นจั่งใด
โดยผู้น้อย
เอาไปใส่ก่อนบ่
โดยไม้ก็เจ้าปาดให้แล้วก็แล้วก็ขึ้นไปเมียนอยู่เทิงพุ่นแต่ยังบ่ทันได้ม้างเอามาใส่ในนี้
อืม อืม อันนี้น่ะมีแผนว่าสิก่อหยังออกอีกบ่นี่นะ
ว่านั่นแหละว่าสิเกาะว่าคัน
เอ อ ว่าสิก่ออีกเนาะ
โดย
เพราะว่า
ก่อไปทางใดก่อนทางนี้บ่มาทางนี้บ่
โดยทางนี้
เออเฮ็ดเรือนครัวบ่บัดนี้น่ะ
โดย
อ๋อ โดยโดย สิเฮ็ดเรือนครัวออกอีกเนาะ
โดย
บัดนี้ปลูกอยู่หม้องที่ทางเราเองเลยบัดนี้เนาะ
โดย
โดยโดยพอดีเสาจักต้นก่อนนี่หกบ่
หกว่า
หกเนาะ
โดย
ถือว่าพอได้ พอได้อยู่ได้เช่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ กว้างเติบอยู่ไคกว่าอ๋อตัวนี้รถแน่พี่น้องเอ้ยแนมขึ้นไปโลด
<laughs>
เป็นฮูจังโป่งจังเป้งอยู่เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันบ่มีลบตัวนี้เนาะ
โดย
มันมีลบมันโลดโอ้ยฝนตกมามันก็รั่วติเนาะ
โดย
อืมทางน้องๆเพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่เอ่ย
บ่ได้เข้าพัก
เป็นจั่งใดบ่ได้เข้าอ๋อ
พระครูเพิ่นบ่ได้เข้าเด้บอกตอนเช้าไปอยู่ไปแล้วกู
อ๋อ เพิ่นปกติเพิ่นก็เข้าอยู่
โดย
เข้าอยู่แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นหยุด
โดย
เรียนห้องปใดแล้วอันนี้อีหล่ะ
ป.4
ห้องป.4
โดย
อ๋อห้องป.4แล้วเนาะผู้นี้ได้ซะ
คนหนึ่ง
ผู้หนึ่งกำลังเข้าผู้นี้เด้
เข้าคือกัน
ผู้หนึ่งเอาเข้าบ่ทุกคนแล้ว
โดย
อันผู้ใหญ่เด้จ้ะลูกผู้ใหญ่เด้จ้ะเพิ่นเอื้อย
ไปเฮ็ดงานผู้ใหญ่
เพิ่นไปเฮ็ดงานบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะ
โดย
ไปเฮ็ดงานอยู่ไส
ในสวรรค์นี่แหละ
อยู่สวรรค์เนาะ
โดย
เฮ็ดเวียกหยังเอ่ยน่ะ
เวียกขายเครื่องขายอันนี้แหละบ่าวเอ้ย ก็พอ
ขายเครื่อง
โดย
เพิ่นไปแต่โดนนะบ่
ก็ประมาณอยู่ 2-3 เดือนนี่แหละ
อ๋อ2-3 เดือนเนาะ
โดย
อืมโดยโดย
ลูกผากมาแล้วก็ซื้อเสาหั่นแหละบ่าวเอ้ย
อ๋อนี่บ่
ซื้อเสาแม่นแหละแล้วก็
ซื้อเก็บไว้เทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะ
โดย
พอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นได้ช่วยต่อเติมไปอีกบัดนี้เนาะ
โดย
อืมพอได้
แล้วก็ได้ไม้เสาแล้วก็ได้แป้นไม้เซ็น
มี เราก็คอยต่อเติมไปแหล้วเนาะให้มันกว้างไปอีกพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> จั่งใดดีใจจะบ่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้นำแหน่
ดีใจแล้วบ่าวเอ้ย <laughs> บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้เฮือนส่ำนี้
<laughs> เออ เออ
<laughs> ดีใจแล้วบ่าวเพราะว่าลูกก็จะได้เฮือนอยู่เฮือนนอนแล้วบาดนี้นะ
เนาะ โดยโดย อ่า
แต่งั้นอยู่นี่โอ้ย
พอได้ลูก
ล้มต้นไม้ไว้ลูก
นอนกันลำบากหนาว
เออ
หนาวบ่ผ้าห่มผ้า
ดึงออกลูกไม้
โดย
แพรบ่ได้มีบ่
นี่ไว้ อย่านอกลูกเขาก็
ผมประแพก็มีอยู่มันก็บ่อยากขู่ลูก
ไว้ ไม่ยังนางโตมาพี่ลูก
บ่คู่กันเนาะ
<laughs> โดย
ผ้าห่มแปรๆสิเนาะ
<laughs>
เบิ่งดูละไม้อัน้ที่น้องได้นะ
เอ ยพี่น้องเอ้ย เอาพากันสู้ๆไปแหล้วเนาะ
โดย
ค่อยเก็บค่อยเป็นค่อยไปค่อยเฮ็ดค่อยหาไปแหล้วเนาะ
โดย
เก็บเล็กเก็บน้อยแหล้วพี่น้องเอ้ย เฮามีเฮาก็ เฮ็ดไปบัดนี้มันใครดอกมันเป็นที่เฮาเองอยู่
โดย
เฮาเฮ็ดหยังขึ้นมาก็เป็นของเฮาโลดบัดนี้เนาะ
โดย
คือตัวนี้ก็คือว่าแหล้วปลูกกับปลูกยังปลูกเฮ็ดที่เพิ่นอยู่เพิ่นบ่ได้ว่าใดๆว่านี่กัน อืม
บ่เพิ่นบ่ว่าแนวใด
เอ่ อ ก็
แต่ก็
ไปนี่ก่อนเนาะ
โดย
อืม
ดื้อได้ลูกเอ้ยเด้อ
อือฮึ
โต
ทีแรกหันลูกละอัน
<laughs>
แม่ว่าตั้งเฮือนเลยบ่ว่าโอ้ยแม่สิเอาขึ้นเฮือนน่ะได้ลูกเอ้ยว่ะ
เออ
เอาชุงๆนี่เด้อแม่เด้อว่ะ
เอาเพิ่นบ่ให้
ต่ำโพดว่ะ
เพิ่นเอาให้สูงบ่
โดย เพราะว่ามันต่ำแบบนี้มันก้มลำบาก
เออ ถือว่าวิดอยู่ได้บัดนี้เนาะ
เออเฮ็ดอยู่
โดยวิทย์แล้วว่าไว้บัดนี้
สูงกว่าตัวนี้อยู่ตัวนี้มันยังต่ำอยู่ตัวนี้เฮา
โดย
เข้าไปบ่ได้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้น่ะพอดีตัวนี้น่ะ
เข้าไปบ่ได้ โดยพอดีแล้ว
เฮาอยู่กับล่างได้พร้อมตัวนี้นะ อืม
ดังฟืนดังไฟก็สะดวกสบาย
แม่น เออคักอยู่คักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะพอได้
ดื้อดื้อ
อยู่ไปเนาะ
โดย
<laughs> นี่เด้ เออโตพี่น้องเอ้ย เอาซะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ซั่นก็เข้ามามื้อนี้ก็มีเครื่องมาต้อนมันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิเอามาให้ ทางอันเอื้อยเพิ่นก่อนเสื้อผ้าและพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเสื้อผ้า เอาให้พอทางเอื้อยเพิ่นพอได้ใส่เนาะ <laughs> เสื้อผ้าทางน้องๆเพิ่นพร้อมพี่น้องผู้เตียงเพิ่นก็เนาะ
เนาะ
<laughs> โดยโดย เดี๋ยวบ่ซั่นยังมาเอากันเด้อเนาะ มาพี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ อึ๊บ นี่พี่น้องเอ้ยเครื่องเสื้อผ้าเด้ออีหล่า แกะเบิ่งดูนี่
แกะเบิ่ง
แกะดูละ
แกะเบิ่งดู มันก็มีข้าวพร้อมอยู่ในนี่ <coughs> ซื้อชุดยังชีพมาให้เพิ่นไว้ถุงหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ ถุงหนึงกับเสื้อผ้าลาแพร
แกะดีๆลูก
เสื้อผ้านี่ก็เป็นเสื้อของทางอัน แม่พิมพ์ที่ว่าเคยซื้อยาให้ทางน้องๆเพิ่นไว้กินตอนนั้นเด้
โดย
เพิ่นเอามาแต่โดนๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอามาตั้งแต่เพิ่นมาตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ทันเอาไปแจกเบิดเนาะ ก็ทยอยเอาไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาทางนี้ก็ได้ถือมาให้ทางเอื้อยเพิ่นนำมื้อนี้ หลายชุดเติบอยู่เลือกใส่เบิ่งเด้อ <laughs> เลือกเบิ่งแล้วก็ตัวใดใส่ได้ก็ใส่ตัวใดเราใส่บ่ได้ก็ปะไว้หรือว่าให้ทาง หมู่คู่พี่น้องก็ได้ มันหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
ได้เลย
เนี่ย
จะได้บ่
เอา
<laughs>
ข้าวก็ลูกโอ้ย
อยากกินขนมบ่ครับ
นี่ขนมอยู่พี่
ได้ขนมอยู่พุ่นเด้นั่นน่ะ
น้อง
ปาดแล้วเป็นหยังอ้าย
เอามีดไปลูกไปเอามีดไปจ้ะ
แก้บ่ได้บ่ ใช้เบิ่งให้ เจ้าเนาะ
ไว้ละเอามีดมา
พี่น้องเอ้ยเนาะใส่ละเอามาเบิ่งดู
น้องมา
จับ
เอา
จกน้อง
เอาลูก
มาเบิ่งดู
น้องจับดีๆ อืม
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะชุดยังชีพ
กระโปรงเมียน
นั่งลง
ชุดหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีข้าวมีหยังแล้วอยู่หั่นน่ะเอ้ยเด้อ
นั่งลงเอาเสือเออ
เครื่องอยู่เครื่องกินนั่นแหละพี่น้องไปแลกแป้งนัวเนาะ ครบหมดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เสื้อผ้าหาเรื่องเบิ่งเด้อ
เออ
มันมีหลายได้มีหลายเนาะ มีตัวใดใส่ได้ก็ใส่
หาไปดีๆลูก
มันมีหลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่
อืมเออ
<laughs> ก็มีผู้นี้เนาะพี่น้องเนาะยังอยู่นำแม่อยู่เนาะบัดนี้เพิ่นจักปีแล้วเอ้ยนี่
โดย 10 ปีนี่แล้วบ่าว
10 ปีบ่
โดย
แล้วว่าจบมาแล้วเนาะ
อ๋อ
อีกสัก2-3 ปีนี่ก็ไปได้แล้ว
อ๋อ
<laughs>
โดยเป็นจั่งใดซะกับอันพ่อแม่ซุมื้อนี้ก็ได้เว้าได้คุยกันแล้วบ่
ได้คุยแล้วบ่าวเอ้ย
เข้าใจกันแล้วบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
โดย
อ๋อบ่ได้มีอันร้ายเว้าร้ายกันคือแต่เก่าแล้วว่า
โดย <laughs>
<laughs>
อยู่ห่างกันนี่แหละบ่าวเอ้ย
อยู่ห่างกันก็เลย
เออ
ได้เว้าได้ปากนำกันบัดนี้เนาะแต่ก่อนอยู่ใกล้กันบัดร้ายกันเนาะ
เดี๋ยวว่า โดยหันอยู่ โดย <laughs>
<laughs> คือว่าแหล้วเพิ่นว่าเนาะจั่งใดก็สิร้ายสิเครียดกันปานใดก็พ่อแม่เราคือเก่าเนาะ
กินดี นั่งลงนั่ง นั่ง
โดย
บ่ผิดดอกพี่น้องเอ้ย
เออเมียนที่เขาเมียน
จั่งใดเพิ่นก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่เราคือเก่า
เออ
เพิ่นก็ออกมาเยี่ยมมาหยังเบิ่งอยู่บ่
เออเพิ่นออกมาอยู่
ออกมาอยู่บ่าวเอ้ย
โดยเอาก็เท่านั้นแหล้วเอ้ยเนาะพ่อแสน
โดย
มื้อนี้ก็มีชุดตัวนี้แล้วมาให้ได้พากันเลือกเบิ่งเด้อเด้อ ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าหน้าแพรนี่เวลาใส่เบิ่งอยู่หาใส่ให้ป้าเบิ่งดูหาตัวนี้
โดย
ได้เบิ่งดู
ใส่เบิ่งดูหาพอดีบ่จักนี่ อ๋อจะว่างามบ่จักเบิ่งในเสื้อแซมซ้ำพี่น้องเอ้ย
ได้เบิ่งดู
หอนใหญ่
ใส่เลยฮะ
ได้เบิ่งเอ้ยเพิ่นนี่เอ้ยเด้
ใส่ บ่ใหญ่ได้หลายบ่ใหญ่ได้ทรงมันเป็นจังซี่ยืนเบิ่ง
ลุกขึ้น
<laughs> ยืนเบิ่งอยู่หา
อืม
ไอ้เด้
พับกันในละคอแป้งดีลูก
เอออันนี้ ก็ใช้แหละ
เออ
ได้แล้วเด้
แต่พอดีอยู่ได้แหละเนาะ
เด้อเด้
หมู่ทรงมันเป็นจังซี่เด้
เออ
ให้มันเที่ยงๆอยู่ห่า
อืม
ใส่อันนั้นเด้
อืม
มันก็พอดีแหละเนาะ ทรงมันเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เลือกเบิ่งเนาะมันมีตัวน้อยตัวใหญ่อะไรเอ้ยเนาะอยู่ในนี้นะ
อืม
โดย
อันนี้ก็เป็นชุดยังชีพของทาง พ่อกับแม่ใจดีทางต่างประเทศเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจัดไว้ให้ทางบ่แซนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เอาไว้ทยอยไปแจก ให้ ครอบครัวเพิ่นขาดแคลนเรื่องข้าวอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาให้ทางเอื้อยเนาะขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นแหน่เด้อเอ้ยเด้อทางบ่แซนนำเครื่องเอาของมาให้มื้อนี้น่ะเนาะ
เอาหมก
นั่งดีๆ
ทางไหนดีครับ
นั่งอ่ะ ขอหมกขอบใจหลายเด้
นั่งอยู่ให้แบบที่ละเบิ่งดูเขามือ
อที่อันมาวันนี้กะ มีเครื่องเนาะแล้วก็มีข้าวมีอันของอยู่ของกินกะ
โดย
ขอหมกขอบใจหลายขอให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อให้จะอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ให้เขามือนะ
โดย
ก็ <laughs> ทางบ่าวแสนพร้อมนี่เนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบ่าวแสนเด้อ
<laughs> โดย โด ยโดย <laughs> เอาก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะที่
โดย
มีเฮือนมีชานอยู่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดนๆเข้ามาเยี่ยมเทื่อหนึ่งบ่ใช่กันพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ดีใจนำที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่น คิดเห็นเนาะเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้เฮาพี่น้องเอ้ย ต่อไปเฮาก็แลหาไปนำแล้วก็เฮ็ดต่อเติมไปนำเนาะให้มันกว้างขึ้นพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่
โดย
มันก็จั่งสะดวกสบายเฮาต่อไปเนาะ
โดย
โดยโดยเอาโอเคแล้วเลยเด้อจั่งใดก็ทางบ่แซนสิได้ขอตัวไปเวียกต่อก่อนบัดนี้เนาะโชคดีอยู่ดีมีแฮงโชคดีปีใหม่เนาะ
โดย โดย
<laughs> สบายดีเด
<laughs> ส้บายด
อเนาะ โดี ยโดย เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะเอาไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะเดินทางกลับมามื้อนี้ก็นำ เครื่องของทางแม่พิมพ์เพิ่นนำมาไว้ให้นั่นแหละพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นชุดยังชีพของทางพ่อกับแม่ใจดีเพิ่น ได้เฮ็ดไว้ให้ทางบ่แซน นำให้ทางอันเอื้อยนางเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอมีแนวมาฝากมาต้อนเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้เข้ามาโดนเติบแล้วว่าซั่นครับพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มามื้อนี้ก็เพิ่นได้หม้องอยู่หม้องเซาใหม่ก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะที่ว่าได้ช่วยๆเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เอาโอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ ขอให้ทุกท่านเนาะโชคดีอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ ขอบคุญขอบคุณที่ เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่แซนเนาะถ้าเกิดจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่แซนไปพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับมื้อนี้ ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ